สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้จะพาทุกท่านไปชมมหาศึกกำแพงวัดมวยไทยปะทะมวยเขมร เป็นการเดินทางไปชกของนักชกชาวไทยอย่างรุ่งแสงตะวันสอพาราช เป็นนักชกที่เดินทางไปชกในศึกครั้งนี้นะฮะ ชกกันเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะ หรือว่า สองพันยี่สิบสี่ นักชกชาวไทยนะ อายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ในพิกัด หกสิบสามจุดห้า นะ สถิติการชกถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ชกถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ครั้งนะ ส่วนนักชกเจ้าถิ่นกัมพูชานะ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เท่ากัน ทุนเมียนกรานะฮะ เป็นนักชก ที่ถือว่ามีฟอร์มสดคนนี้นะครับ สถิติการชกก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ ชกถึง หนึ่งร้อยสอง ครั้ง ชนะ แปดสิบเจ็ด ครั้ง แพ้ สิบสาม ครั้งเน่นะฮะ สาวกัมพูชากระหม่อมละออสะอาดสะอาดมาแล้วนะฮะ เนี่ยนะครับสถิตินะฮะ ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบเก้า สถิตินะครับก็ต่างกันนะฮะ เป็นศึกครั้งนี้นะครับที่กัมพูชาอยากพบกับนักชกชาวไทย ก็อารมณ์เหมือนประมาณว่ามวยไทยนะครับ แล้วก็ให้ต่างชาติมาชกประมาณนั้นเลยนะครับ ใช่ว่าไม่มีชื่อนะครับ รุ่งแสงตะวันสอพาราชเป็นนักชกที่เคยผ่านเวทีนะฮะ ดังๆนะฮะ มาไม่ว่าจะเป็น เวทีมวยเจ็ดสีนะครับ เคยชก สาม ครั้งนะฮะ ที่มีสถิติอยู่ชนะ สอง แพ้ หนึ่ง ครับ และที่สำคัญนะฮะ สำหรับรุ่งแสงตะวันนี่เคยชกในศึกนะวันลุมพินีนะฮะ ถึง สอง ครั้งทีเดียวครับ ตึกเต็มมวยนะฮะ ยกที่หนึ่งเนี่ยนะครับ สาวกัมพูชาก็สวยนะครับ สะอาดนี่แปลว่าสวยนะฮะ กางเกงน้ำเงินนะ มุมน้ำเงินนะ จากประเทศไทย ส่วนแดงครับ กัมพูชาเจ้าถิ่น ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบเก้า นะ อ่อนกว่านะครับ แปด ปีนะครับ สำหรับกัมพูชา เป็นกติกามวยกุนคราแมนะฮะ หมัดเท้าเข่าศอกออกได้นะฮะ ห้า ยก ยกละ สาม นาทีนะครับ พัก สอง นาที กติกาก็ไม่ต่างจากมวยไทยนะครับ เน้นการออกอาวุธแม่นยำเข้าเป้านะฮะ ทำลายคู่ต่อสู้ ก็ได้คะแนนครับ นี่นะฮะ กางเกง สีน้ำเงินจากประเทศไทย รุ่งแสงตะวัน มีเตะซ้ายพับนอกไป ทุนเมกรานะครับ หรือว่าทุนมกรา มักรานี่แหละฮะ เมกราก็คือมกรานะครับ อืม วางซ้ายไปซ้ายมานะฮะ ยกที่หนึ่ง ชกกัน ห้ายกนะฮะ เหมือนมวยไทยเลยนะฮะ แต่ใช้ชื่อว่ามวยกุนคราแม กติกากุนคราแมนะฮะ บอกเป็นศิลปะจาก กำแพงวัดนะฮะ มีรูปสลัก การชกมวยอยู่ โอ้ย เตะซ้ายสูง นี่นะครับ ถีบซ้ายไป ทุนเมกรา เนี่ยนะพยายามขยับเข้าหานะ นักชกเจ้าถิ่น ส่วนรุ่งแสงตะวันก็เป็นนักมวยมีประสบการณ์คนหนึ่งนะฮะ ผ่านเวทีมาถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดไฟต์นะครับชนะ หนึ่งร้อยสี่สิบ แพ้ สี่สิบห้า ตรงนั้นเสมอนะฮะ เนี่ยนะครับ กรรมการก็ แยกมาก่อนนะครับโอ้ยศอกของทุนเมียกรา ก็ยังไม่เข้าเท่าไหร่นะครับ สำหรับรุ่งแสงตะวัน วางแข้งซ้ายยังติดอยู่ ไหล่แขนจังหวะนี้ว่ายังไงมีเข่านะฮะ ภาษาเขมรเขาเรียกว่าจึงกวงจังกวงสดำ เข่าเข่าขวานะฮะ นี่นะครับมีโต้ คืนเหมือนกัน โอ้ยศอกดอกนี้ นี่นะครับเข่าของรุ่งแสงตะวัน ทุนเมกรานะกรรมการต้องแยกก่อน ก็ถือว่าเป็น <coughs> นักชกที่ มีอนาคตไกลนะ วัย ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นนี่นะครับสั่งสมประสบการณ์เข้าไป แขนซ้ายนี่สักลายเต็มนะครับ เหลือไว้แขนขวาโอ้โหเนี่ยนะครับจังหวะนี้หมดยกที่หนึ่ง หมดตึกติโมยนะฮะหมดยกที่หนึ่งตึกนี่แปลว่าน้ำนะฮะภาษากัมพูชาเนี่ยนะครับตึกติปีรยกที่สองราวทู เนี่ยนะครับสาวกัมพูชาล้อละออสะอาดสะอาด นะครับ สวยๆงามๆนะยกที่สองขึ้นมานะครับ กางเกงสีน้ำเงินจากประเทศไทย เจอทุนเมียกรา จากกัมพูชา หรือว่าทุนมกรานะ ยกที่สองขึ้นมานะครับเตะซ้ายเตะขวานะครับเตะขวาอีกทีหนึ่ง นี่นะ นี่นะครับสลับมาซ้าย ทีไปโอ้โหนะครับโตมานะ ตัดขวาลำตัวนะครับทุนเมกรา โดนทีบ เตะล่างหลุดแล้วก็เจอหมัดขวาดอกนี้นะครับรุ่งแสงตะวันมวยไทยโดนนะครับหมัดของทุนเมกรานักชกเจ้าถิ่นจากกัมพูชาไปไล่แขนแทงเข่านี่นะครับเสียบอีกทีหนึ่ง เสียบไป จังหวะนี้นะครับจังกวงชเวงจังกวงสดำ หมุนเข้าไปอัดเข้ามุมดันโจจรุงดอกนี้เสียบเข้าไปอีกทีหนึ่ง โอ้โหเนี่ยนะครับยกที่สองมาแบบรัวๆเป็นพายุเลยนะครับตอนนี้รุ่งแสงตะวันนะครับเจอนะฮะทุนเมียกรา กรรมการต้องแยกมาก่อนนะชกกันห้ายกยกละสามนาทีกติกามวยกุนขแม บัตรท่าข้อศอกได้เต็มที่นึกไม่ออกให้นึกถึงกติกามวยไทยนะ ยกมาทั้งดุนนี่แหละฮะ วางแข้งไป เจอหมัดเตะขวาเจอหมัดซ้ายศอกขวาของทุนเมกรา นี่นะครับกดคอไม่ถึงนะครับสำหรับรุ่งแสงตะวัน นี่นะครับถือว่าแข็งทีเดียวนะฮะ โอ้โหเนี่ยนะครับเพลงเขาก็มาในยกนี้ยกที่สอง ได้เห็นเลยนะครับหมัดเท้าเข่าศอก ออกมาแล้วก็เจอเนี่ยนะครับหลุดก็โดนทำโทษ เจอแข้งซ้าย สวนไปคืนนะครับ ดึงตัวหลบมาได้ <coughs> เตะซ้ายล่างไป เนี่ยนะครับโอ้ยเจอหมัดหนึ่งสองของทุนเมกรานะสำหรับรุ่งแสงตะวัน เตะขวาไปเตะซ้ายครับเนี่ยนะหมัดตามมาดอกนี้หมัดซ้ายแล้วก็เสียบเข่า เนี่ยนะครับ ตีเข่าซ้าย ดึงคอกระชากมาแล้วก็จังหวะนี้ หลังติดเชือกกรรมการต้องแยกก่อนครับ ทนทานทีเดียวนะสำหรับนักชกเจ้าถิ่น นี่นะครับ สักนะฮะแขนซ้ายทั้งแถบ สำหรับนักชกกัมพูชา หมัดเนี่ยนะครับไล่แขนเสียบเข่าอีกทีหนึ่งเสียบเข่าเนี่ยนะครับเข่าแลกกับเข่า แล้วก็หมดยกที่สอง เราไปชมการชกในยกที่สามตึกติใบนะฮะ
ទឹកទីបីដែលជាទឹកផ្ដាច់ព្រាត់
ยกที่สาม
បាទទឹកបីទឹកដីប្របង្គោលក្រហមធនមករា បង្គោលខៀវ រង សែនតាវ៉ាន់
กางเกงสีน้ำเงินจากประเทศไทยนักชกเจ้าถิ่นกัมพูชากางเกงสีแดงนะฮะ
បាទ ធាក់ទល់ ទាត់ឆ្វេ ង អត់ធាក់ទល់ភាសាទៀត ទាត់ឆ្វេង ទៀត អូយ
ยกที่สามขึ้นมาโอ้ยวางแข้งซ้าย
បាទឲ្យ ទៅយ៉ាងនេះ ទាត់ឆ្វេង មួយទៀត
เตะซ้ายสูงอีกทีหนึ่งนี่นะครับ
ទាត់មួយទៀត នេះ អធាក់ដៃ បាទនេះបាទ
นี่นะครับเตะซ้ายโอ้โหเนี่ยนะครับ แขนเกือบหลุดหรือเปล่าครับ
បាទ
ทุนเมกรานะครับเอาแขนรับแข้งซ้ายสูงๆของรุ่งแสงตะวันมวยไทยไปนะฮะโอ้โหเนี่ยนะครับ เตะจนได้นับนะสำหรับมวยไทย สักแต่แขนซ้ายไม่ได้สักแขนขวานะ ความเหนียวความขลัง ไม่มีนะครับนี่นะครับรับแข้งซ้ายของมวยไทยไปรับอีกทีหนึ่งโอ้โหเนี่ยนะครับ โดนไปอีกหนึ่งนับนะ
ហើយបាទ
อาจเป็นไปได้นะครับสักนี่นะครับโมโหเลยนะฮะ แขนซ้ายนะครับ ล้าเลยนะออกอาการทีเดียวนะครับ เนี่ยนะรอยสักอยู่ซ้ายนะครับ แขนขวานี่รับแข้งซ้ายของ มวยไทยไปโอ้โหเนี่ยนะครับเห็น เห็นจุดแล้วนะครับสำหรับรุ่งแสงตะวันนี่นะครับวางแข้งซ้ายไปจุดเดิม จุดเดิมอีกทีหนึ่งยังรับหูเนี่ยนะครับเอาแขนรับแล้วก็ดอกนี้นะครับสุดท้ายนะครับไม่ไหวนะกรรมการยุติการชกเลยนะครับ โอ้โหเนี่ยนะครับความเหนียวอยู่ที่แขนซ้ายแต่ไม่ได้สักแขนขวามวยไทยก็ อัดนะครับแข้งซ้ายไปที่แขนขวาจนทำให้ทุนเมกรานะฮะหรือว่าทุนมกรา วัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับนักชกดาวรุ่งจากกุนขแมร์นี่นะครับแขนนะฮะต้องแพทย์ดูนะครับโอ้โหนะน่ากลัวทีเดียวนะครับ มาชมภาพช้านะ นี่นะครับดอกแรกนะฮะเอาแขนรับแข้ง ไม่นะครับรับอีกทีหนึ่งโอ้โหต้องอ้าปากเลยนะฮะ แล้วก็ทนไม่ไหวนะครับโดนไปสามครั้งดอกนี้นะครับ โอ้โห นี่นะฮะ รุ่งแสงตะวันสอพาราชนะครับนักชกจากประเทศไทยนะฮะนักมวยมีชื่ออีกคนหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ ชนะไป